अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूह है, मैं थाईलैंड से हूँ।อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนคอลลาเจน VC และแคลน VC แคลนเบอร์รี่ด้วยนะคะ 1 กล่องนะคะสำหรับคอลลาเจนมีอยู่ 10 ซองนะคะ ราคา 1,600 รูปีนะคะ ส่วนแครนเบอร์รี่นะคะ 1 กล่องมีอยู่ 10 ซองราคา 350 รูปีนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ปากีสถานนะคะ สามารถทักแชทมาสอบถามได้นะคะเดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ และมีข้าวเหนียวด้วยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ปากีสถานสนใจอยากจะสั่งข้าวเหนียวนะคะ สามารถสั่งทักแชทมาได้เลยหรือว่าคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ1กิโล900 รูปีนะคะ ไม่รวมส่งนะคะ สั่งวันนี้มีของแถมด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปฟังกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะเสียงก็อาจจะแปลกๆเลยนะเพราะว่าขวัญเป็นหวัดนะคะ คือแบบช่วงนี้เป็นหวัดบ่อยมาก รู้เลยนะคะว่าร่างกายตัวเองอ่อนแอมากๆเลยนะคะถึงแม้ว่าจะกินวิตามินซีเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนค่ะอากาศมันเปลี่ยนบ่อยนะคะแล้วคือแบบขวัญก็คือปรับตัวไม่ทันเอาง่ายๆว่านอนดึกด้วยแหละนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่านะคะ ปรับตัวไม่ทันจริงๆสำหรับเรื่องของอากาศนะคะ มาค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะสำหรับเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะนั่นก็คือสำหรับสาวๆเลยนะคะ เรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเราเนาะสาวๆทั้งหลายนะคะขวัญจะบอกว่าความเงียบมันคือสติปัญญาของเรานะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยมองเห็นตัวเองและสิ่งรอบข้างมากขึ้นนะคะ ทุกคนคะบางคนเนี่ยคือขวัญเข้าใจนะคะว่าเป็นคนพูดเก่ง เป็นคนชอบพูดชอบเล่าเหมือนอย่างขวัญอย่างเงี้ย คือบางทีมองไม่เห็นตัวเองไงมองไม่เห็นตัวเองว่าตัวเองเป็นคนยังไง คือมองเห็นแต่คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ตราบใดนะคะ ถ้าเราเงียบแล้วก็ฟังเยอะกว่าพูดนะคะ เราจะรู้ว่าตัวเองเป็นยังไง เราจะรู้ว่าคนรอบข้างของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญจะบอกว่าความเงียบมันคือสติปัญญาเลยสำหรับสตรีนะคะจำไว้เลยนะคะว่าถ้าเราไม่รู้หรือว่าพูดไปแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้ดีก็เงียบซะดีกว่านะคะ อันนี้ขวัญก็ต้องเตือนตัวเองด้วยนะคะ เตือนเพื่อนๆหลายๆคนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญบอกเลยนะคะ สตรีทั้งหลายจ๋าสาวๆทั้งหลายจ๋าความเงียบมันคือสติปัญญาสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ ทำไมนะคะทำไมขวัญถึงพูดถึงเรื่องนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยที่ขวัญเอาเรื่องนี้มาพูดขวัญก็อยากจะเตือนตัวเองด้วย เตือนเพื่อนๆหลายๆคนด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ย เวลาได้พูดแล้วเนี่ยพูดน้ำไหลไฟดับพูดไปเรื่อยนะคะ พูดไม่รู้ว่า หาจุดหมายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็พูดพาดพิงไปถึงคนอื่นอะอย่างนี้นะคะ คือบางทีเจาะจงไปเลยว่าเขาชื่ออะไรเขาอยู่ที่ไหนเขาทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะเอาพวกนั้นมาเป็นสิ่งที่เรียนรู้เป็น เป็นวิทยาทานเป็นความรู้ให้เราเนี่ยไม่ทำเหมือนเขาได้นะคะแต่ว่าถ้าจะเอาเขามาประจานเอาเขามาพูดในทางเสียหายๆอย่างเงี้ยก็ไม่ควรนะคะอันนี้ขวัญก็จะบอกตัวเองด้วยนะคะคือบางทีเนี่ย เราพูดไปเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยขวัญจะบอกว่าผู้หญิงเรานะคะกับปากเนี่ยต้องระวังเลยนะคะจริงๆนะคะเพราะว่าลิ้นเราเนี่ยมันไม่มีกระดูกนะมันจะพูดไปยังไงก็ได้นะคะถ้ามันมีกระดูกเนี่ยมันคงจะแบบพูดรอเรือไม่ได้ชัดหรอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผู้หญิงกับปากเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย จงระวังนะคะจงระวังเอาไว้ให้ดีนะเพราะว่ามันจะเป็นภัยกับตัวเองมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเอาง่ายๆว่าถ้ามันสมมติว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะมีเรื่องใดเรื่องนึงที่มากระทบกับเราหรือว่าเกิดขึ้นกับเราหรือว่าเกิดขึ้นกับคนอื่นอย่างเงี้ยเราต้องหาก่อนต้นมันเป็นยังไงปลายมันเป็นยังไงแล้วเหตุผลทำไมมันถึงเกิดเรื่องนี้นะคะและอย่าเพิ่งตัดสินใจด้วยคำพูดของตัวเองนะคะว่าไปตัดสินเขาแล้วว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้แล้วก็เอาปากเอา ลิ้นของเราเนี่ยไปเล่าให้คนอื่นฟังไปพูดไปบอกให้คนอื่นฟังไปถามคนอื่นอะไรเงี้ยทั้งที่เรายังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดทบทวนให้ดีซะก่อนนะคะผู้หญิงจ๋าสตรีจ๋านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะคะเรื่องของปากเรื่องของคำพูด เพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวโยงไปถึงความเงียบเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เงียบแล้วก็ตั้งสติก่อนนะคะเงียบตั้งสติแล้วมันจะเกิดปัญญาว่าเราจะหาทางออกอย่างไรนะคะถึงจะทำให้เราได้คำตอบที่มันถูกต้องและไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะเพราะว่าบางทีถ้าเราได้พูดไปแล้วเนี่ยคือมันหยุดไม่ได้มันเอาง่ายๆพูดแล้วมันพูดแล้วมันแบบมาอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะซึ่งขวัญจะบอกไว้นะคะว่าการที่เราพูดเนี่ยคือไม่ใช่สักว่าพูดแต่จะเอามันพูดแต่อยากจะสักแต่ว่าพูดได้ก็พูดอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ด้วยนะคะว่าอันไหนที่เราควรพูดอันไหนที่เราควรจะเงียบฟังนะคะเพื่อประโยชน์ของตัวเองและประโยชน์ของคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งกันทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาพูดอะไรให้เราฟังอ่ะเงียบฟังก่อนนะคะฟังให้มันจบก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าจะตอบคำถามของเขาอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งที่ขวัญทำอยู่ประจำนะคะพยายามฝึกตัวเองเวลามีคนคุยด้วยพูดด้วยนี้พยายามฟังให้มันเข้าใจพยายามฟังให้มันได้สติปัญญาให้มันเกิดกับตัวเองอะให้มันได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วค่อยตอบออกไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเงียบฟังหรือว่าเราเงียบเพราะว่าเรายังไม่รู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะมันจะทำให้เรามีสติและก็มีสมาธิในการที่จะหาคำตอบที่ดีที่สุดมาตอบคำถามนะคะและนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นตัวเองและมองเห็นคนรอบข้างเลยเนี่ยว่าอ่ะคนนี้เป็นยังไงเราสามารถแยกแยะได้เลยแยกออกได้เลยนะคะว่าเอาคนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงคนโน้นเป็นยังไงเพื่อนคนนี้เป็นแบบไหน เราจะสามารถแยกได้ทันทีเลยนะคะว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะเขาสื่อถึงอะไรนะคะซึ่งเราก็ไม่ต้องไปหาคำตอบหรอกคำตอบมันอยู่ในคำพูดของเขาแล้วเรียบร้อยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราฟัง เงียบฟังเนี่ยเราจะได้ประโยชน์จากมันมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ยเราก็เก็บมันไว้ตรงนี้แหละไม่ต้องส่งต่อนะคะถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีก็โอเคส่งต่อไป อย่างเช่นเรื่องของศาสนาเรียนอัลกุรอานเอยอะไรเรื่องของการทำบุญเอยอะไรเงี้ยส่งต่อได้เลยเรื่องพวกนี้นะแต่ว่าถ้าเรื่องไหนที่มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่ดีแล้วอะไรเงี้ย ก็หยุดมันไว้ตรงนั้นนะคะเอาเหยียบมันไว้ตรงนั้นแหละไม่ต้องส่งต่อไม่ต้องเล่าให้ใครฟังไม่ต้องพูดต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเงียบนะคะมันจะได้ประโยชน์หลายๆอย่างมากกับตัวเองและคนรอบข้างนะคะและอีกอย่างที่สำคัญเลยนะคะความเงียบเนี่ยให้เรามีสติปัญญาแล้วหนึ่งนะคะและมันจะทำให้เราเนี่ย ได้รู้จักคนรอบข้างแล้วสองนะคะและมันจะทำให้เราเนี่ยเลือกเพื่อนไม่ผิดนะคะ3คือมันจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราควรจะเลือกคบกับเพื่อนแบบไหนนะคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงียบนะคะมันจะทำให้สิ่งรอบตัวของเราเนี่ย มันเหมือนจะหยุดไปกับเราด้วยและเราจะได้คิดว่า เอาแล้วไงว่า ที่เขาพูดมาเนี่ยมันหมายถึงอะไรที่เขาพูดมามันสื่อถึงอะไรนะเพื่อนคนนี้คบได้เพื่อนคนนี้คบไม่ได้นะคะเพื่อนคนนี้ควรจะหลีกห่างเลยไปให้ไกลๆเลยยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการที่ เรานะคะเงียบมันก็คือสติปัญญานะคะที่ทำให้สาวๆเนี่ย นะทำให้สาวๆเราเนี่ยนะคะเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองเพิ่มความรู้เพิ่มความ ไม่ใช่ถึงกับคำว่ายำเกรงอันนั้นใช้กับอัลเลาะห์ดีกว่านะคะมันจะทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ย ไม่ไปก้าวก่ายไม่ถ้าบางทีเราฟังแล้วเราแบบเหมือนเราไปเจอใครสักคนหนึ่งแล้วแบบว่าอุ๊ยทำไมอ้วนจังอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนไปบูลลี่เขามันเหมือนไปพูดแบบ ถ้าจะพูดแบบนั้นก็เงียบดีกว่าจริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใครสักคนนึงมาขอคำปรึกษาหรือว่าใครสักคนนึงมาพูดอะไรให้เราฟังอย่างเงี้ยเราอย่าเพิ่งไปตัดบทเขาเราอย่าเพิ่งไปบอกว่า ไม่หรอกไม่ดีหรอกไม่หายหรอกไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งไปตัดบทเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังให้มันจบ เงียบฟังให้มันจบแล้วเราค่อยให้คำตอบกับเขานะคะว่าคำตอบเนี่ยควรจะหาทางออกแบบไหนเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเพื่อนที่มาถามขวัญเนี่ยมาปรึกษาขวัญขวัญจะให้คำตอบด้วยการหาทางออกนะคะไม่ใช่แบบว่าส่งเสริมให้เขาทำต่อไปหรือว่าส่งเสริมให้เขา ทำไปในทางที่แบบ คือตัดสินไปเลยว่าได้หรือไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องให้คำตอบด้วยการหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับเขานะคะเพราะฉะนั้นนะคะสาวๆจ๋าสตรีทั้งหลายจ๋านะคะการเงียบมันก็คือสติปัญญานะคะมันมีอยู่เรื่องนึงเนาะ คือสมัยนู้นแหละสมัยของท่านนบีนะคะ ขวัญจำมาเนาะซึ่งผู้หญิงคนนี้นะคะบอกเลยว่าคือ ละหมาดก็ดีทำอิบาดะห์ทุกอย่างนะคะ ซอดาเกาะห์ทุกอย่างคือบริจาคคือทำทุกอย่างทำความดีทุกอย่างนะคะคือทำสมบูรณ์ทุกอย่างนางตั้งใจทำทุกอย่างแต่ว่าเป็นเพียงเพราะลิ้นของนางอะ เพียงเพราะลิ้นเพียงเพราะปากของนางนะคะมันก็เลยทำให้ ผลบุญพวกนั้นนะหายไปทำให้นางเนี่ย ต้องตกนรกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเอาง่ายๆว่าลิ้นของเรามันก็เหมือนกับความเงียบแหละถ้าปากเราเงียบลิ้นเรามันก็ไม่ได้พูดอะไรปากเรามันก็ไม่ได้พูดอะไรลิ้นเรามันก็ไม่ได้กระดิกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกี่ยวโยงกันนะคะที่ขวัญเอามาพูดเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ขวัญฝากไปถึงสตรีหลายๆคนสาวๆหลายๆคนนะคะคือบางทีน่ะขวัญก็ต้องเตือนตัวเองด้วยนะคะความเงียบนะคะมันจะทำให้เรารู้ตัวเองรู้สิ่งรอบตัวว่าเป็นยังไงนะคะจริงๆเลยเรื่องนี้นะคะทุกคนค่ะไปฝึกกันดูนะคะขวัญทำมาแล้วคือขวัญพยายามคือพยายามทำมานานมากตั้งแต่ขวัญเริ่มทำคลิปวิดีโอนี่แหละนะบางเรื่องเนี่ยขวัญก็คือคิดแล้วคิดอีกขวัญจะพูดดีไหมเพราะว่าบางทีพูดไปมันก็อาจจะกระทบกับคนอื่นพูดไปมันก็เหมือนนินทาคนอื่นอะไรเงี้ยแต่บางทีเรารู้ว่าอะการพูดอะ มันมองไปได้หลายแง่หลายมุมนะมันก็แล้วแต่คนจะมองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะขวัญก็พยายามเนาะอันไหนที่คือมันไม่ดีก็ควรจะเงียบดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ควรจะพูดนะคะเพราะฉะนั้นฝากไปถึงสาวๆหลายๆคนเนาะนะขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังเนาะถ้าเพื่อนๆนะคะเข้ามารับฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะและอย่าลืมมาอุดหนุนขวัญด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ปากีสถานนะคะอยากสั่งข้าวเหนียวก็สั่งเข้ามาได้นะคะมีของแถมด้วยนะคะแล้วก็มีคอลลาเจนแล้วก็แครนเบอร์รี่ด้วยนะคะสามารถทักแชทมาสอบถามได้นะคะขวัญก็จะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีคำถามข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่าจะทักแชทมาสอบถามก็ได้นะคะเดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะย้ำว่าลิงก์ Facebook ขวัญอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนคอมเมนต์เข้ามาว่าติดต่อขวัญได้ทางไหนนั่นก็แสดงว่าฟังคลิปวิดีโอขวัญไม่จบนะคะฟังคลิปวิดีโอให้จบนะคะเพราะว่าลิงก์มันอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปที่ขวัญจะลงนะคะขวัญหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนะคะที่ขวัญลงไปเนาะที่ขวัญทำนะคะขวัญพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะทุกคนค่ะเพื่อความรู้ของเพื่อนๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเข้ามาฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่ขวัญลงเนาะว่าเป็นเรื่องอะไรอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกดติดตามไว้นะคะจะได้รู้ว่าวันนี้ขวัญลงคลิปอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ